แกงเนื้อบ้านงานจ้า นี่ไฟแรงขนาดนี้ นี่ โจ้คนที่โจ้ ฮะ แกงเนื้อนะไม่แกงถั่วซับ วักใหญ่มาก นี่เจ็บกับมือคุณ
นั่นก็มั่นใจเลยทุกครับ โอ้ยนะ ตักไปได้
ร้อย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 หมาง มืออาชีพ
ที่ทำไปทำมาก่อนนะนี่กินข้าวก่อน ข้าวยัง
พอเดือดก็ยกได้เลยนะ แต่ว่าเราชิมเร็วอร่อยมาก
เอาเลยเอาเลยชิมเลย
ชิมแล้วชิมแล้ว ชิมของเด็กแล้ว
มันเนี่ย ไม่ใช่กอกที่อะไรเกี่ยว
ชิมแล้วนะการันตีว่าอร่อยมาก
เดี๋ยวไปบอกไปเห็น
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์
ยกก็ได้ยก